สวัสดีครับวันนี้กับผมนะครับผมเชเดอร์นะครับผมกับซีไกด์ว่าอยู่ช่องสลับพูดคุยรีวิวอาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับสื่อแม่ในหนังนะครับผมกับคนที่พูดคุยแบบตรงครับวิจารณ์แบบตรงครับผมเด็กเดียแย่ครับวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนั่นเองครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับในช่วงสามตอนแรกนั่นเองครับผมว่ามีดีไม่แย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนบ้างนะครับผมโดยใช้หลักการ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การรีวิวอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือความรู้สึกจากรับชมนะครับผมโอเคในการพูดคุยแม้ในซีซั่นสปริงสองพันยี่สิบสี่เช่นเดิมนะครับผมก็เดาว่าเป็นซีซั่นที่ก็มีอนิเมะสนใจมากมายดีบ้างธรรมดาบ้างก็ปนกันไปนะครับก็เป็นซีซั่นที่ดีจริงนะเทียบกับ Winter ยี่สิบสี่ที่ผ่านมานะตามนั้นนะครับผมก็ซีซั่นนี้เราพูดถึงสามตอนแรกนะครับผมก็ทั้งหมดยี่สิบเก้าเรื่องถามว่าเยอะไหมเยอะมากถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะครับแต่ว่าก็พยายามจะพูดคุยให้เต็มที่อย่างสุดความสามารถได้นะครับโอเคชอบเลยกดติดตามได้นะครับแล้วก็ ขอฝากการชมนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามกันเสมอมาครับถ้าคุณอยากสนับสนุนอะไรต่อก็มี donate ข้างล่างมี Super Chat และ Membership ใน YouTube ขั้นต่ำห้าสิบบาทนะครับผมก็นะไม่ได้ไม่ได้บังคับนะอันนี้คือแต่ให้สนับสนุนผมในความสมัครใจนะครับผมก็ถ้าคุณอยากอุดหนุนผมก็สนับสนุนกันได้นะครับโอเคขอฝากช่องนะของวงการนี้นะครับขอบคุณมากครับผมโอเคเอาล่ะวันนี้อยู่กับเรื่องที่ยี่สิบสองนะตอนนี้ก็เหลืออีกแค่ประมาณเจ็ดเรื่องนะครับนับจากเรื่องนี้ก็คือเหลืออีกเจ็ดเรื่องนะครับจะจบโปรเจกต์แล้วนะกับอนิเมะแนวต่างโลกครับเย่ซีซั่นนี้เราพูดถึงแนวต่างโลกไปแล้วทั้งหมดสามเรื่องนะเราจะไม่บิดนะครับเป็นอนิเมะแนวแอคชั่นแฟนตาซีโรแมนติกนะครับเป็นแอคชั่นแฟนตาซีโรแมนติกอิเซไกนะครับผมกับเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวข้องกับในโลกเวทมนต์นะครับผมอัญเชิญต่างโลกอัญเชิญแบบผู้กล้าต่างโลกทุกปีชายถูกอัญเชิญด้วยความสามารถพ่อค้าธรรมดาและความสามารถกับโลกก็ไม่ได้นะครับแต่กลายเป็นความสามารถที่ข้ามมาถึงตอนเลเวลสองครับผมก็เรื่องราวปาเนของซีรีส์นี้นะครับผมโอเคซีรีส์สกายพระเอกเทพเรื่องนี้นะครับมันจะเป็นไงแล้วเสียละครับเราจะพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า อาเลเวลนิคาราชิเดตะโมโตยูชะโคเอโนะมัตตาริสกายไลครับผมโดยชื่อไทยชีวิตชิวๆนะครับในต่างโลกกับอดีตแคนดิเดตผู้กล้าที่หลังจากเลเวลสองก็โคตรโกงครับผมโอเคชื่อไทยยาวเรื่องอยู่นะครับก็เลเวลสองนะเราเราจะพูดเลเวลสองแล้วกันเป็นซีรีส์ในสกายเหลืองอีกหนึ่งเรื่องที่เรียกได้ว่าในไทยก็ค่อนข้างที่จะมีกระแสพอสมควรน่าดูจากยอดวิวนะนะครับจากนั้นก็ต้องเราดูว่าเรื่องนี้คุณภาพของซีรีส์นี้จะเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองครับผมโอเคถ้าชอบนะครับผมซีรีส์นี้ขอโทษนะครับถ้าชอบซีรีส์นี้ก็มาฟังแสดงความเห็นกันอะไรกันได้นะครับอย่าอคติกันนะโอเคครับผมวันนี้นะครับผมก็เรื่องนี้เราสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับเรื่องนี้นะครับเราสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับในไทยเท่านั้นนะก็มีแค่ที่เดียวนะครับนั่นคือตัวของมิวไทยแลนด์นั่นเองครับผมก็ซีซั่นนี้มิวไทยแลนด์ก็เอาของลิขสิทธิ์เมอิสไกอะไรต่างๆก็เข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับตอนนั้นถ้าคุณอยากดูเรื่องนี้นะครับดูฟรีใน YouTube นะครับผมถือว่าคุ้มมากนะครับสำหรับเรื่องนี้นะโอเคส่วนที่อื่นก็มีเช่นตัวของฮันชิโร่เนาะคนหูต่างกันนะครับโอเคอ่ะขอบคุณมากสำหรับตัวมิวไทยแลนด์นะครับที่มีลิขสิทธิ์เราดูกันนะแล้วก็อย่าลืมเถิดไหนเนาะขอร้องนะมีลิขสิทธิ์มันเข้าถึงง่ายขนาดนี้เข้าถึงง่ายชิบหาย คือแบบเปิดใน YouTube แล้วมันมีมิไทยแลนด์แล้วอะแล้วมันก็ search เรื่องนี้ก็ดูได้แล้วนี่สามตอนลงเร็วด้วยไม่ลงช้าเหมือนแบบไอ้พวกอ้างดูเว็บเถื่อนบอกอะเออนั่นแหละนะครับตอนนั้นแหละเอาอุ่นหนุนของสิ่งเยอะอยู่อยากให้อยู่ลิขสิทธิ์อยู่วงการตลอดไปใช้สมองในการดูของลิขสิทธิ์เยอะนะครับตอนนั้นนะครับผมอยากไปอยู่ในยุคหลุมดำเลยเนี่ยแต่ว่าถ้าสมมติคุณยังแบบยังดูฟรียัง YouTube แล้วคุณยังเสือกไปอยู่อย่าเสือกยังไปดูเถื่อนอีกก็โง่แล้วผมในเว็บเถื่อนในเว็บพนันอีกก็โง่แล้วอันนี้ตามนั้นนะครับโอเคดูใน YouTube มีในมิเทแลนด์เท่านั้นนะครับโอเคอาจจะมีที่อื่นในอนาคตก็ได้อะ เอาละเราก็พูดถึงความคาดหวังของซีรีส์นี้นะครับผมซีรีส์นี้ถามว่ามีความคาดหวังอะไรกันบ้างไหมสำหรับแนวอิเซไกเรื่องนี้ที่มันเกลื่อนตลาดแล้วนะแนวอิเซไกเรื่องนี้เขาพูดถึงเรื่องนี้นะเรื่องนี้สำหรับผมผมไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่เลยครับเพราะเนื่องจากว่าผมกูผมก็เชื่อว่ามันคงจะเป็นแนวอีกอีกอย่างนั้นแหละนะตอนนั้นแหละคงไม่ใช่เป็นแนวที่ยังไงมากอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ว่าแบบสำหรับผมมาแนวอิเซไกทุกเรื่องอ่ะมันเอาจริงคือคนดูมันก็เอียนแล้วมันก็มีประมาณร้อยกว่าเรื่องแล้วมันก็ดีแค่ไม่กี่เรื่องจริงๆอ่ะเราพูดกันแบบง่ายๆนะครับตามนั้นแหละแต่ว่าเรื่องนี้คือแนวทุกแนวอนิเมะทุกเรื่องอะไรต่างผมไม่เคยอคติเรื่องนั้นนะขออย่างเดียวขอให้มึงดีจบเลยแค่นั้นเลยขอให้มึงดีถ้ามึงไม่ดีก็เรียบร้อยผมก็ด่ายับนะครับตามนั้นแหละฉันอ่ะซึ่งเนี่ยสิ่งที่ผมอ่ะต้องการกับแบบอนิเมะอะไรต่างมากมายก็คือถ้ามึงเป็นแนวอิเซไกเกินอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกขอเป็นแนวเนื้อเรื่องที่ทำได้ดีมีปริศนาน่าสนใจมีเรื่องราวการเดินทางมีความโรแมนติกที่น่าติดตามอะไรก็ตามผมว่าซีรีส์นี้มีอะไรแค่นี้ดีๆก็จบแล้วครับไม่ต้องทำอะไรที่มันลวกๆอะไรก็ตามผมไม่ได้ต้องการซีรีส์นี้คือถามว่าผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันแต่ผมขออย่างเดียวขอให้มันดีมันผมก็คุยสนุกเลยถ้าผมแบบเจอเรื่องไม่ดีเจอเรื่องธรรมดาผมก็คุยไม่สนุกผมก็บ่นแล้วผมก็รีบจบอ่ะคือตามนั้นเลยครับนี่คือความรู้สึกผมเลยคือแบบว่าเวลาพูดถึงเรื่องงั้นๆธรรมดานี่ผมพยายามแบบเฮ้ยเมื่อไหร่กูจะพูดให้รีบจบสักทีวะอะไรเงี้ยฉะนั้นซีรีส์นี้อย่าเป็นอย่างนี้นะครับตามนั้นแหละโอเค อาราสะสุดยทำเรื่องนี้ครับ เจ ซี Staff นั่นแหละเฮ้ย เจ ซี Staff ปีนี้คือแบบปีนี้พี่กลุ่มผมไม่รู้เหมือนกันว่าพี่แกไปเอาอะไรกินกินยาโดบอะไรมานะซีซั่นนี้พี่แกทำงานสิบห้าเรื่องคือแบบโอ้ my god สิบห้าเรื่องอัพอะตอนเนี้ยคือแบบเฮ้ยทำไมพี่แก เจ ซี ปีนี้ทำงานเยอะจังมันกลายเป็นว่าปีนี้จะเป็นปีของ เจ ซี เลยซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่น่าใช่หรอก <laughs> คือเชื่อผมเลยว่า เจ ซี แม่งก็ไม่มีทางชนะโซโลอีกปีหรอกเพราะมึงทำงานเยอะขนาดเนี้ยแต่งานสิบห้าเรื่องแบบทุกคนเอาค่าหมดเลยก็อันนั้นก็ไม่ว่ากันมึงได้แน่นอนอ่ะแต่เรื่องนี้คือแบบก็นะ เจ ซี ปีนี้ไม่รู้เป็นอะไรกันนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูว่าเรื่องของคุณภาพงานของ เจ ซี เรื่องนี้เป็นไงแต่ดูทรงแล้วเฮียปีนี้มึงทำงานเยอะมากฉันอ่ะกูไม่รู้ว่ามึงจะดีเลิศขนาดไหนกันนะครับโอเคก็ตามนี้นะกับตัวซีรีส์นะครับตามนั้นโอเคส่วนตัวผู้กำกับและคนเขียนบทนะครับผู้กำกับคืออิวาซากิโยชิอากิจากซีรีส์ Love Hina นะครับเก่ามากโดยเลเวลชุนโนเวส่วนเราใช้และสุดสนิท F นะครับแล้วก็ภาค F นะโอเคเอาเทพจิ้งจอกจอมยุ่งประจำบ้านเฮเตะเพราะว่าจำบ้านเรื่องนี้ตั้งนานวิสอนสองภาครักษาคุณหน่อยหนูมอนเตอร์ต่างโลกสมาร์ทโฟนภาคสองชีวิตที่ชิลในต่างโลกนะอันนี้อันนี้อันนี้ผมพูดแล้วโอเคส่วนเก็บบทครับผมที่ว่าสื่อเมกุมิจากที่เกิดไปเป็นนางไล่นะครับหายนะสองภาคอ่าผมโดนขับไล่โซไลชายแดนสองภาคยงนินนะครับผมชีวิตชิลต่างโลกนั่นเองครับตามนั้นแล้วก็โทโมจังเป็นเด็กผู้หญิงนะครับผมในปีที่แล้วนะครับโอเค ผู้กำกับและคนเขียนบทมีประสบการณ์การเขียนบทพอสมควรและการกำกับที่พอสมควรเลยนะแต่เรื่องก็เคยเขียนแนวต่างโลกอะไรมาก่อนทั้งนายฉันซีรีส์นี้อาจจะพอคาดหวังกันเป็นแนวแบบชิลๆแนวดีๆอะไรได้แต่ว่ารอดูกันเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ติดลูปกับความเป็นแนวอิเซไกหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับโอเคมาซีรีส์นี้เราพูดถึงสามตอนแรกกันเลยนะครับมาเรื่องย่อของซีรีส์นี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับในโลกเวทมนต์ที่ถูกอัญเชิญนะครับผมอัญเชิญต่างโลกมาทุกปีเพื่อสู้กับปีศาจร้ายนะครับผมบาลาซาฟิโอนะครับชายที่ถูกอัญเชิญมานะครับผมชายอัญเชิญมาจากพวกเขาธรรมดาไร้ความสามารถกลับโลกไม่ได้แต่กลับมีความสามารถที่คาดไม่ถึงนะครับผมตอนถึงเลเวลสองนั่นเองครับผมโอเคก็เป็นซีรีส์ประมาณนี้ของซีรีส์เลเวลสองนะครับเลเวลสองนะครับผมคะแนน เอ็ม เอ แอล อันนี้ดี บี และ นะครับผม คะแนน เอ็ม เอ แอล อยู่ระดับที่ไปไม่รอดนะครับผม เจ็ดจุดศูนย์สี่ ครับผมตามนั้นไปไม่รอดจริงๆอันนี้ ดี บี ครับผมอยู่ในเกณฑ์ที่แย่นะครับ สี่จุดแปดสี่ ครับและ อาร์ เอ อยู่ในเกณฑ์โอเคเท่านั้นนะครับผม หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผมไม่ค่อยสวยหรูนะคือแบบอ่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่ากังวลนะครับผมตัวซีรีส์นี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าเราลงหกแน่นอนนะครับดูจากสภาพแล้วเพราะว่าถ้าดูจาก เอ็ม แอล เนี่ยเรื่องนี้น่าจะลงหกแน่นอนฉันอะถ้าสมมติเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ drop ผมแต่ว่าคะแนนลงหกเมื่อไหร่ก็เตรียมตัวไว้แค่นั้นแหละครับ <laughs> ตามนั้นนะโอเคมาสามตอนแรกของซีรีส์นี้เป็นไงบ้างนะครับผมซีรีส์นี้มีด้วยกันทั้งหมดสิบสองตอนอีกเก้าตอนที่เหลือเป็นไงบ้างนี่ก็ต้องรอดูกันนะครับโอเคมาสามตอนแรกซีรีส์นี้โอ้โห กูผมขอพูดหน่อยแล้วกันนะอืมข้อดีของซีรีส์นี้ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะที่ดีมากๆเลยที่ดีต่อใจเลยนะของซีรีส์เลเวลทูเลยครับไม่ใช่เนื้อเรื่องไม่ใช่การนำเสนอมันไม่ใช่ซีนอะไรสนุกสนุกเว้ยมันคือไดนาสมาเฟรี่นะครับผมแค่นั้นแหละสิ่งที่ดีที่สุดของซีรีส์นี้อย่างเดียวเลยครับคือเฟรี่ไดนาสมาคือแบบจบเลยเพลงเปิดมึงอะ <laughs> ตามนั้นเขาเพลงเปิดน่ารักมากเออส่วนเพลงปิดก็ลองด้วยไดแกรมนะบอกก่อนนะครับเพลงเปิดน่ารักมากไดนาสมาคือเฟรี่อันนี้ต้องพูดก่อนตัวนักพากย์ก่อนนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนะทั้งนักพากย์ตัวแล้วก็ตัว character เฟรี่ด้วยนะครับผมก็คือตัวของอ่าตัวของเฟรี่ก็คือตัวริเอะคุกิมิยะนะครับซึ่งก็ร้องเพลงเปิดได้แหละนั่นแหละไดนาสมานะครับผมก็เพลงดีอันนี้ยอมรับตรงว่าเพลงแม่งไม่เพลงก็เพลงแม่งอวยสามีอ่ะ <laughs> เออตามนั้นนะครับโอเคนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดของซีรีส์นี้อย่างเดียวนะครับแล้วที่เหลือล่ะ ช่วย <laughs> นั่นนั้นอย่างเดียวเลยครับซีรีส์นี้คือซีรีส์แนวพระเอกเทพ ทั่วไปตามนั้นเลยอิเซไกพระเอกเทพดีนะไม่มีฮาเร็มแต่ไม่มันจะมีใช่ไหมหรือมีหรือเปล่าวะถ้าไม่มีก็โอเคถ้าไม่มีก็สบายใจอยู่ก็คือเป็นแนวอิเซไกพระเอกเทพโคตรโกงอีกแล้ว อีกแล้วจริงๆแม่งไม่มีมิติอีกแล้วตามนั้นคือจริงๆแล้วแนวพระเอกเทพแบบแนวพระเอกเทพมีฮาเร็มแนวพระเอกเทพแบบแนวการเดินทางต่างโลกพระเอกเทพทำได้ดีไหมมีมันมีแต่น้อยน้อยชิบหายเรื่องเดียวด้วยมั้งที่มันทำได้ดีอ่ะแต่เรื่องนี้มันติดหลูเหมือนเดิมก็คือมึง เหมือนเดิมเลยมึงโดนอัญเชิญมามึงโดนขับไล่โอ้โหพอร์ตอัญเชิญพอร์ตอัญเชิญมาต่างโลกพอเลเวลกากเลเวลกาก skill กากโดนขับไล่อย่างที่สามแล้วนะอย่างที่สี่อยู่ดีมึงมึงพลังมึงโคตรเทพเป็นเลเวลสองพระเอกเราไม่รู้หน่อยเน่ห้า มีนางเอกที่อยู่ดีก็รักหัวปักหัวปั๊มโดยไม่มีผลหก อยู่ดีก็มีมอนมาให้ตบเจ็ดตบแบบโง่ๆเจ็ดคือแบบโอ้โห องค์ประกอบทุกอย่างครบ ครบทุกอย่างซี่นี้คือเอาเอาคำพูดเดิมมาใช้หลายๆตอนเลยหลายหลายๆ episode ที่ผ่านมานะก็คือมันคือซีรีส์ที่เข้าถึงง่ายมากครับเข้าถึงง่ายจริงดูจากยอดวิวในในวิไทยแลนด์นี่ดูจากยอดวิวไทยแลนด์คุณรู้ก็ดีซีรีส์นี้มันเข้าถึงง่ายขนาดไหนแต่จืดมาก จืดจริงจริงจืดจัดเลยครับเปิดมาตอนแรกก็จืดแล้วคือสำหรับผมอ่ะซีเนี่ยแม่งไม่จำเป็นต้องเป็นเอกเทพพระเอกเทพก็ได้เพราะพอตอนแรกเพราะพอช่วงที่ก่อนเนี่ยมันจะไปต่างโลกอ่ะมันน่าสนใจเลยเว้ยคือจริงๆแล้วโลกของพระเอกที่มันอยู่อ่ะมันก็เป็นมีความแฟนตาซีเหมือนโลกนี้อยู่แล้วเหมือนโลกที่ตัวของวาร์ปกลับมาอยู่แล้วซึ่งไม่จำเป็นต้องเล่าเนื้อเรื่องไปต่างโลกก็ได้ ผมว่าผู้แต่งอ่ะผมว่าผู้แต่งคิดผิดตรงนี้นิดนึงที่แบบว่าผมไม่โทษผู้แต่งหรอกอ่ะบอก light novel ว่าผมว่าเป็นซีรีส์เนี่ยซีรีส์นี้เดินทางไปในทางที่แบบว่าไปในทางที่การในเรื่องก่อนที่มาต่างโลกตั้งแต่แรกก็จบแล้วเพราะว่าการนำเสนอของมันอ่ะมันใช้ได้อยู่นะกับการที่บอกว่าในการที่แบบสังคมของมนุษย์กับสัตว์เลี้ยงมันโดนกดขี่กันอะคือแบบสังคมกับสังคมพวก monster อะไรต่างกดขี่กันนะคือแบบ เฮ้ยผมว่าการนำเสนออย่างเงี้ยมันทำได้ดีเลยนะคือแบบว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยกูเราเราทำพ่อค้าอยู่แล้วเราแบบอยู่ในโลกนี้เราต้องการที่จะแบบปฏิวัติอะไรในการที่แบบในการที่มันจะไม่กดขี่กันผมว่าอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรที่มัน work มากกว่าแต่กลายว่ากลับมาสู่จุดเดิมกลับมาสู่จุดเดิมก็คือโลกนี้เป็นโลกที่อ่าเผ่าอสูรเผ่า monster กับมนุษย์อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วก็เป็นแนวที่ว่าพระเอกเราโดนขับไล่แล้วก็จะมีตี้แล้วจะมีตัวของผู้กล้าที่อยู่กับพระเอกแบบที่มา skill พร้อมกับพระเอกมากระจอกอีกเออโอ้โห สุดยอดซีรีส์นี้ซีรีส์เข้าถึงง่ายเด็กดูง่ายแต่กระจอกมากโอเคธรรมดาเขาผมจืดเลยคือแบบมาเปิดมาตอนที่สองก็แบบโชว์มีพลังแล้วก็มีสามีแล้วก็มีการจำตี้แล้วก็ไปเจอตี้ตัวของแบบที่เคยช่วยเหลือที่เคยเข้าใจผิดพระเอกอะไรตามพอมาตอนสามตอนมีมีตัวของแบบอะไรนะมีตัวผู้กล้ายูชาก็แบบว่าติดหีติดหีไม่สู้ขี้ป๊อตเลเวลก็พลังก็สูงนะแต่เลเวลแบบแต่ความจิตใจมึงโคตรกากเลยคือแบบ ก็นะพอมาตอนที่สามคือแบบตอนที่สามตอนนี้พระเอกเราก็เริ่มสู้แล้วเริ่มเห็นความรักระหว่างสายไอตัวของฟิโอกับตัวเฟรลี่มาแล้วก็แล้วก็เรื่องราวที่บอกว่าตอนนี้ตัวของอ่าฟิตอนของฟิโอตอนนี้ก็เริ่มโดนหมายปองจากไอราชวงศ์แล้วว่าเออมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยคือแบบ ก็นะคงไม่รู้กันว่าเรื่องราวหลังจากนี้ไงต่อแต่มันก็เข้าหลุดเดิมก็คือแนวต่างโลกพระเอกเทพและเทพชิบหายแม่งโคตรเทพไม่รู้มึงจะเทพไปไหนคือแบบมันสู้ง่ายไปหมดอ่ะมันไม่ enjoy จริงๆเว้ยถ้าสมมติเป็นพระเอกเทพเหมือนเทพเป็นเงาผมยังพอ enjoy ได้แต่มันตายเพราะหมูไงอันนั้นอ่ะแต่ซีรีส์นี้คือแบบ ก็นะ มึงเป็นพระเอกเทพไม่พอเนื้อเรื่องมึงยังจืดอีกคือแบบก็ตามนั้นครับซีรีส์นี้คือแบบว่ามันไม่มีอะไรพูดถึงจริงๆนอกจากการบ่นอย่างเดียวว่ามันมีอะไรให้เราพูดถึงหรอนอกจากโตของไดนาสมาโตของเฟลลี่แค่นั้นหลังจากนั้นคือไม่มีอะไรเลยจริงๆครับก็หลังจากนี้ถ้ามีเรื่องสนใจผมก็กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าซีรีส์นี้คือแบบมันได้แค่นี้จริงๆแหละโอเคเรื่องงานแอนิเมชั่นนะครับผมเฟลลี่ดีสุดอ่ะแค่นั้นเลยดีไซน์ตัวละครดีไซน์ตัวละครที่เหลือแม่งก็แบบนะมาเพื่อเป็นมีมอะไรเฉยก็ยังอาจจะยังไม่ดีไซน์ดีขนาดนั้นนะแต่ว่าก็มีความน่ารักมีความแบบบึ้มๆอะไรบ้างนิดหน่อยนะส่วนเรื่องงานแอนิเมชั่นเฉยๆมากเจซีรั่วอีกแล้วเออเจซีแม่งทำรั่วอีกแล้วนั้นตามนั้นนะครับโอเคส่วนเรื่องของนักพากย์นะครับผมพากย์ได้ดีหมดเลยครับตามนั้นง่ายๆนะส่วนเรื่องเพลงเปิดไปปิดครับก็เพลงเปิดไดนาสมาแหละที่ผมชอบสุดละส่วนเพลงปิดก็เฉยๆครับส่วนเศร้ากับเรื่องนี้เฉยๆเช่นกันครับไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่โอเคมาสู่กันในช่วงสามตอนแรกของซีรีส์ Level ทูครับ Level ทูเป็นซีรีส์อ่า Adventure Fantasy Romantic Isekai นะครับกับเรื่องราวที่พระเอกเรานะถูกอัญเชิญมาในหลายปีนะครับผมอัญเชิญมาความสามารถพวกค้า ไร้ความสามารถต่อสู้กับโลกไม่ได้แต่กลับเป็นความสามารถที่ข้ามไม่ถึงนะครับผมก็เป็นซีรีส์แนวพระเอกเทพ เกิดมีฮาเร็มแล้วเป็นพระเอกเทพเทพชิบหายต่างโลกพระเอกเทพเทพชิบหายที่ องค์ประกอบหลายอย่างมันคือสุดสำเร็จของแนวปานกลางเลยครับ มันไม่ได้แย่นะคือสิ่งที่มันทำให้ซีรีส์นี้กลายเป็นซีรีส์แย่ก็คือในเรื่องมัน bullshit แต่ในเรื่องตรงนี้ยังไม่มีเว้ยนอกจากอาจจะมีความน่ารำคาญที่ไอโตของผู้กล้ามันติดหีแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะหลังจากสามตอนแรกก็เป็นเรื่องราวที่แบบโชว์ความเทพอะไรต่างๆที่แบบ แม่งบอดจอยจริงวะแม่งไม่ได้จอยจริงอะคือมันแบบถ้าเราจะดูมีอะไรถ้าสมมติตัดเฟรลี่ออกไปเนี่ยแต่ตัวของนางเอกออกไปอะตัดของเฟรลี่ออกไปอะมันจะมีอะไรให้ดูต่อนอกจากโชว์ความเป็นพระเอกเทพที่มันก็ไม่ได้จอยอะไรขนาดนั้นหรอกฉันนะซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์ที่มันก็ได้ประมาณนี้แหละครับจืดสนิทนะพระเอกเทพเทพชิบหายแล้วก็ตบมอนไม่เทื่อแล้วจะมีผู้หญิงมาหาตัวพระเอกมันก็ไปสู่หาเรมอีกอ่าตามนั้นครับซีรีส์นี้มีแค่นี้ครับฉะนั้นสามตอนแรกห้าคะแนนครับ มันได้แค่นี้จริงอ่ะมันได้แค่นี้จริงๆเว้ยพวกถามเชื่อผมเถอะคุณจะไปดูซีรีส์นี้ก็ดูตัวเฟรลี่แล้วก็พูดได้นะสมาพวกดับมันดังได้เพราะมีมอ่ะแต่ด้านเนื้อเรื่องทั้งหมดมันคือสุดสำเร็จเลยครับพระเอกเทพมีอาจจะมีฮาเร็มด้วยแล้วก็เป็นพระเอกเทพจากต่างโลกมีอะไรนะพระเอกโง่อ่ะพระเอกโง่ตัวละครตัวร้ายสู้มากากอีกก็นั่นแหละ ก็สูตรสำเร็จครับผมซีรีส์นี้มันก็ได้แค่นี้จริงนะเชิญนะเจซีเอาเรื่องนี้มาฆ่าทิ้งแล้วผมไม่รู้นะเวลดีมากน้อยแค่ไหนนะแต่นั้นเวลเจซีเอามาฆ่าทิ้งแล้วครับตามนั้นโอเค อ่ะเลเวลทูครับผมให้คะแนนถามว่าเหมาะสมไหมเหมาะสมกับปงครับของแนะนำไหมนักศึกษาตอนแรกซีนี้ผมยังไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะจากบรรแนวสูตรสำเร็จต่างโลกต่างซีซั่นนี้แนวต่างโลกดีๆนะที่ก็น่าจะรู้กันดีว่าคุณน่าจะพูดถึงเรื่องผมพูดถึงเรื่องอะไรให้ฉันไปดูเรื่องนั้นผมว่าเป็นอะไรที่ดีกว่าเรื่องนี้อย่าไปสนใจเลยคุณมาดูแค่ไดนาสมาอะไรก็แค่นั้นก็จบแล้วตามนั้นนะครับผมซีรีส์นี้โอเคเลเวลนิ kara Cheat datta Motoyuusha Koe no Matagari Skyline ครับผมชิวชิวในต่างโลกกับอดีตเคเดเดผู้กล้าที่หลังจากเลเวลสองก็โคตรโกงครับผมผมให้ห้าเต็มสิบในสามตอนแรกเองครับโอเคจบแล้วประสบการณ์พูดคุยแอนิเมะซีซั่นสปริงของสี่เรื่องนี้ครับกับรายการสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะข้าวชาวตาด้วยแล้วก็ขอฝากกันชนนะครับผมก็เรื่องหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องติดตามชมของผมเคสนี้ก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับฝันดีครับบ๊ายบาย